สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็จะพามาดูลูกจันทร์ค่ะ ลูกจันทร์ เห็นไหมคะลูกจันทร์พอดีเจ๊ตุ่มไปเห็น เจ๊ตุ่มก็เลยเก็บมา ของเพื่อนบ้านนะคะ เขามีลูกจันทร์หล่นหอมหอมลูกจันทร์ ลูกจันทร์สุกค่ะกลิ่นหอมมาก แต่เจ๊ตุ่มกินไม่เป็นหรอกนะ แต่ชอบกินมัน กินมันจะหอมมากเลยลูกจันทร์ ลูกจันทร์นี้เขาเอาไปทำอะไรมั่งเจ๊ตุ่มก็ไม่รู้นะ แต่ชอบความหอมของลูกจันทร์ เนี่ย ลูกนี้หอม ลูกเขาจะหอมมากเลยนะ นี่คือลูกจันทร์ค่ะ เจ๊ตุ่มพามารู้จักลูกจันทร์นะคะ เพื่อนๆเคยเห็นกันหรือเปล่าลูกจันทร์ หาดูยากนะ เด็กรุ่นใหม่คงไม่รู้จักหรอกลูกจันทร์ กลิ่นมันจะหอมมากเลยหอมมันอ่อนมากเลยนะ เนี่ยคือลูกจันทร์ ถ้ามันสุกมากๆมันจะเยิ้มเหมือนน้ำหวานเลยนะ มันก็จะออกกลิ่นหวานๆฝาดๆนะ พี่จุ๋มเคยกินแล้วหวานๆฝาดๆค่ะลูกจันทร์
ตรงนี้ยิ่งออกโล่งๆเลยนะ
นี่คือลูกจันทร์ค่ะ พาแนะนำให้รู้จักกับลูกจันทร์นะคะ บ้านเพื่อนๆมีกันไหมเอ่ยลูกจันทร์น่ะ กลิ่นมันจะหอมมากเลยนะคะ มะม่วงมาเป็นเพื่อนลูกจันทร์ <laughs> เจ๊ตุ่มเก็บมาหลายลูกอยู่แต่ ยังไม่ได้ถ่าย คนนั้นก็ไปคนละลูกสองลูก เดี๋ยวพาแนะนำให้รู้จักกับลูกจันทร์ค่ะ ไม่รู้สรรพคุณหรือรสชาติเป็นไง แต่รู้แค่รสชาติค่ะ ว่ารสชาติมันก็จะหวานหวานฝาดฝาด แต่กลิ่นนี่สุดยอดหอมหอมอ่อนๆ หอมมากเลยนะ กลิ่นหอมอ่อนๆเลยกลิ่นลูกจันทร์นี่ชอบเจ๊ตุ่มชอบ ชมนะคะ นี่คือลูกจันทร์ค่ะ บ้านเพื่อนๆมีกันไหมเอ่ย นี่คือลูกจันทร์ค่ะ ลูกจันทร์ บ้านเพื่อนๆมีกันไหมเอ่ย นี่ค่ะ ลูกจันทร์ บ้านเพื่อนๆมีกันไหมเอ่ย กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ โชคดีมีชัยทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ